งานจะงอกหรือไม่ อดีต วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกกต.และนักวิชาการโพสต์ข้อความระบุว่า ว่าด้วยบัตรเลือกตั้งบัตรเลือกตั้งที่กกต.ใช้มีต้นทุนไม่น้อยข่าวว่า บัตรชมพู 1.40 บาท บัตรเขียว 1 บาท 20 สตางค์ และบัตรเหลือง 1 บาท ให้โรงพิมพ์ 3 โรงช่วยกันพิมพ์ประมาณอย่างละ 56 ล้านใบ ราคาแพงขนาดนี้ ต้องมีอะไรดี ซึ่งมีของดีที่ชาวบ้านธรรมดาไม่รู้จริง Spec ในการพิมพ์สูงมาก เช่นต้องมีการออกแบบลวดลาย มีลายน้ำพิเศษที่ต้องใช้แสงอัลตราไวโอเลตส่อง จึงจะเห็นมีตัวหนังสือขนาดจิ๋ว Micro Text ซ่อนอยู่ที่ต้องใช้แว่นขยายส่องจึงเห็น ทั้งหมดนี้คือ รหัสลับที่สร้างเพื่อความปลอดภัยจากการปลอมแปลงบัตร สอดคล้องระเบียบการเลือกตั้งสสข้อ 129 ที่ระบุว่า คณะกรรมการอาจกำหนดให้มีรหัสหรือเครื่องหมายหรือ ข้อความอื่นใดเพิ่มเติม เป็นกรณีพิเศษในบัตรเลือกตั้ง โดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้า เพื่อป้องกันการปลอมแปลงบัตรเลือกตั้ง ย้ำว่าเพื่อป้องกันการปลอมแปลงบัตรย้ำ ไม่ใช่เพื่อตรวจสอบย้อนหลัง tracking ว่า บัตรใบนี้มาจากเล่มไหน เลขที่เท่าไรเป็นคนเลือกตั้งลำดับที่เท่าไร ตรงกับลายเซ็นในต้นขั้วบัตรที่ย้อนไปเทียบกับลายเซ็นในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สสเศษ1/3 ที่มีการบันทึกลำดับที่ซึ่งตรงกับลำดับที่ซึ่งบันทึกในบัตร พูดง่ายๆ ถ้าบัตรที่เรากาแต่ละใบมีรหัสตรวจสอบย้อนหลังไปถึงเล่มที่เลขที่ได้จบ รู้ว่าใครเลือกใครทันทีบัตรชมพูมีบาร์โค้ดเห็นว่าสแกนปั๊บ ขึ้นเลขของเลขที่บัตร เลขที่บัตรถูก generate จากสูตรที่ย้อนกลับไปยัง เล่มที่ได้เล่มที่แจกมีการควบคุมว่าใช้ในหน่วยเลือกตั้งใดที่ไปตรวจบัญชีรายชื่อแบบสสเศษ1/3 ก็จะรู้ได้ว่าเป็นใครมาตรา 85 ของรัฐธรรมนูญระบุให้การเลือกตั้งสสให้ใช้วิธีการออกเสียงโดยตรงและลับ งานจะงอกหรือไม่ หรือจะเป็นอีกเรื่องที่ได้ย้ายที่นอน โปรดอ่านก่อน แสดงความคิดเห็น 1. กรุณาใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสมไม่ใช้ ถ้อยคำหยาบคายดูหมิ่นส่อเสียดให้ร้ายผู้อื่น สร้างความแตกแยกในสังคมงด การใช้ถ้อยคำที่ดูหมิ่นหรือยุยง ให้เกลียดชังสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ 2 หากพบข้อความที่ไม่เหมาะสมสามารถแจ้งได้ที่อีเมล online@nena.com โดยทีมงานและผู้จัดทำเว็บไซต์ www.nena.com ขอสงวนสิทธิ์ในการลบความคิดเห็นที่พิจารณาแล้วว่าไม่เหมาะสม โดยไม่ต้องชี้แจงเหตุผลใดๆทุกกรณี 3 ขอบเขตความรับผิดชอบของทีมงาน และผู้ดำเนินการจัดทำเว็บไซต์ อยู่ที่เนื้อหาข่าวสารที่นำเสนอเท่านั้น หากมีข้อความหรือความคิดเห็นใดที่ขัดต่อข้อ 1 ถือว่าเป็นกระทำนอกเหนือเจตนาของทีมงาน และผู้ดำเนินการจัดทำเว็บไซต์ และไม่เป็นเหตุอันต้องรับผิดทางกฎหมายในทุกกรณี